อะไรเนี่ย บีมบี้ ผัวนุ่นชลบุรี บ่นคุยอะไร
มึงเห็นปะ มึงเห็นปะ
เห็น
เจอแต่อย่างเงี้ยกูหมดกำลังใจจะเล่นนะ
จริง เฮ้ยเอาละสักหน่อยดิสักหน่อยดิเรา โชว์ศักยภาพ
ไปอะไร
Baythebreeze เยือนโลกแล้วครับ เพราะมันใช้คำว่าโลกไงฮะ
เออ
<laughs> เราไม่ปล่อยให้เพื่อนเดียวดายอยู่แล้วครับ
เอ้าเขามากันแล้วอ่ะ
มาแล้วครับ
ยังไม่ทันได้ท่ามทำเพลง
แล้วกูบอกเลยว่า มาถึงกูก็ได้ของหนักเลย
เป็นไง รถถังเหรอ
เออได้นะของหนักเลยเนี่ยเต็มเลยตรงเนี้ย ยิงมาทำไมหรอฮัลโหล โอ้โห จะรู้ตัวไหมเนี่ยว่ามันโดนกูยิงอะตรงเนี้ย โอ้ยหนีกันหมดเลย
ไม่น่า
จัดไปเพื่อน เอ๊ะเห็นแบบๆโหยมาซุ่มกันตรงนี้หรอ
เอ้ยกูได้มีดหนึ่งตัว เอื้อ
ไปไหนแล้ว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 
โอ้ โดนยิง
อยู่ไหนวะ เอ้ยไอ้เหี้ย
เนี่ยเพียบเลยเพียบเลยเนี่ยวิ่งกัน
โยเยะเป็นหนูเป็นหนอนเลยสัตว์ ใครยิงอะไรอ่ะ ใครยิงอะไรตรงนั้นน่ะเฮ้ยฮัลโหล โหลดกระสุนยิงไปดี เฮ้ยใกล้ใกล้ตัวเรา ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ โอ้โห กูต้องเปิดควันแป๊บนึงเพื่อนกูเหมือนกูโดนยิง เอ้ยมันมีคนยืนมองกูอยู่มึงยืนมองเหรอ ทำไมกูยิงมันไม่ได้ปะ เฮ้ย อ๋อกูเห็นแล้วเอ้ย thank you สวย
เฮ้ย B1กำลังจะยึดแล้วไปเลย
แหก แหก
เพื่อนเราสามารถลุยไปได้ปะเราหัวหมูทะลวงฟันไปได้ปะ
ไหนบิน ได้เลยเพื่อน
หรือว่ามันติด น่าจะติดปะวะ
นี่
เดี๋ยวเราต้องไปทางซ้ายวะ อันนี้มันเหมือนทางคนนะ
นี่ไง
นี่ไง มาปุ๊บกูได้ยิงทันที ไหนไหนครับ เฮ้ยอย่าหล่นลงมานะหล่นลงมา ขึ้นไม่ได้ เฮ้ยแจม เฮ้ยซ้ายซ้ายซ้ายนี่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  วิเหมือนเราโดนยิงว่ะ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวถอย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 
เอ้ยออกเพื่อนออกโอ
เอ้ อ กูออกทัน
ออกทันไหม
กูจะออกมาซ่อมอยู่แต่ว่าซ่อมไม่ทันแล้ว
อ๋อ
ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราได้ B1 แล้ว
เออ
เรายึด B1 มา
ไอ้เหี้ยเฮ้ยเราได้ B2 ด้วย โหเอ้ยแต่สีมันก็ เอ้ยมีคนอยู่บนรถถังวะ มีคนอยู่บนรถถังวะ
กูไง
ไปครับอยู่บนรถเพื่อน เอ้ยเจ็บตัว เฮ้ย เฮ้ยเต็มข้างหน้าเยอะมาก กลัวไว้ไปก่อน อยู่นี่อยู่นี่ เฮ้ยมันไม่ตายวะ
เออทำไมมึงยิงไม่ตายวะ
เฮ้ย มันบั๊กเหรอ เฮ้ยไม่ตายเลยสักตัว
กูคิวเยอะมากเลยเนี่ย
เอาเลยเพื่อนเอาดิ ไอ้เหี้ยยิงโดนกับเขาเป็นแล้วเนี่ย สวย ใครมันยิงสนุกอยู่คนเดียวเลยตรงนี้เนี่ย
ถ้ายิงสนุกก็กูอ่ะก็ยิงหนุกอยู่นะ
มึงคือคนขับดิใช่ปะ
ไม่กูไม่คนขับกูคนนั่งอ่ะนั่งคนแรกอ่ะปืนกลน่ะ
อ๋อเหรอ อ๋อ
อุ้ยโดนโดนรถเราโดน
เอ้ย
รถเราโดนหนัก
เอ้ยเอ้
เอ้ยรถเราโดนหนัก
ย วู้
ซ่อมซ่อมซ่อมอยู่ซ่อมอยู่ซ่อมอยู่
วู้ ซ่อม ซ่อม
ซ่อมอยู่ซ่อมอยู่
นั่นแหละเยี่ยมมากจอร์ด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 มันวิ่งมานี่จอร์ด
ลง ลงมา ลงมาซ่อมก็โดนยิง
สวย
ซ่อมอยู่ซ่อมอยู่ซ่อมอยู่
เฮ้ยเฮ้ยมันระดมยิงโอ้โหมันระดมยิงกัน 3-4 ตัว
เอ้ยแต่กูซ่อมอยู่นะ
เฮ้ยได้อยู่ ได้อยู่ดูกูด้วยเพื่อน มันขยันยิงซะด้วยไอ้เหี้ย
ถอยมาถ้าถอยมาเดี๋ยวกูซ่อมให้
ถอย มึงอย่าห้าว
เฮ้ยนี่ไงเรายึดได้แล้วเนี่ยเราลุยได้เลย
มึงอย่าห้าวเดี๋ยวตาย เอ้ยยืนแล้ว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  ตั้งหลักก่อนฮัลโหล
โอ้ยไปไม่ทัน
สวย เอ้ยอย่ายืนกันอย่างนี้ดิฮัลโหลใจเย็น โหไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นทีมกู
ไม่ประเด็นคือกูหาไม่เจอหาศัตรูไม่เจอ
ข้างหน้าเต็มเลยเพื่อน
พยายามอยู่
ยิงอัดมันอย่างเดียวเลย
จะซ่อมบอกจะซ่อมบอกจะซ่อมบอกวิ่งตามตูดรถมึงอยู่
จริงเหรอ กูไม่รู้ว่าใครเป็นคนขับตอนเนี้ยมันขับเฮียอะไรก็ไม่รู้
ไม่รู้ใคร ไม่หมายถึงเลือดน้อยบอกไงเดี๋ยวกูวิ่งไปเติมให้
อ๋อตอนนี้100เต็มเพื่อนโอ้โหแบบงามแท้
เฮ้ยกูเป็นมือปืนหนึ่งได้แล้ว
เฮ้ย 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 ยิงไม่โดนคนเป็นไปได้ยังไง
ซ่อมอยู่ซ่อมอยู่
แตก
ซ่อมอยู่ซ่อมอยู่
เอ้ย โอ้ help help มันยืนเล็งเร็วตรงนี้
เพื่อนแม่งกลับเลย
โอ้โห
วิ่งก่อนไม่ทันว่ะ
ไอ้เหี้ย
แต่ได้คิวเยอะอยู่อะ
เยอะสัตว์อะ เอ้ยตาเราบ้างละมั้งกูว่า ต้องเป็นตาเราคนขับบ้างละมั้ง ต้องเป็นตาเราคนขับบ้างละมั้ง
ไม่รถมันก็ต้อง regen ดิต้องรอรถก่อน
ฮะไม่ของกูมันเป็นรถกูเมื่อกี้กูขับรถคนอื่นมา ไอ้คันที่อยู่กับ missile นานๆไม่ได้อะ กูขอยืมไปกำบังข้างหลังอย่างนี้แล้วกัน
โอ้ยถ้าใครตัวชุบตรงนี้ได้เยอะเลยนะเนี่ย ตายกันเพียบ ถังมันเดือด
ตั้งแต่รถถังเป็นก็ไม่เอาเฮียอะไรแล้ว ไม่เอาอะไรแล้วไม่เอาอะไรแล้วไม่เอาอะไร แล้ว
นี่ไงกูช่วยยิงอยู่ มุมกูจะสูงกว่า
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เฮ้ยแบงค์ตรงนี้มีนะเว้ยข้างล่างข้างล่างแต่ว่ามึงไม่น่ายิงได้มั้งเดี๋ยวกูยิงให้
เออ
Strategic beacon ready to deploy.
เอ้ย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 ข้างบนเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยยิงบัวเอ้ยควันเยอะจังวะ ไอสัตว์
ข้างหน้าแม่งเพียบเลย เออนั่นแหละพวกนั้นแหละแถวนั้นแหละแถวนั้นแหละ
อย่ากระโดดมานะ กระโดดโผล่หัวมากูยิงยับนะกูยิงยับนะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ อย่าโผล่หัวมาบอกว่าอย่าโผล่หัวมาอย่าบอกว่าโผล่หัวมาเฮ้ยมันมีคนวิ่งมามันมีคนวิ่งมา เอารถไหลรถไหลรถไหล
วิ่งมาจะวางระเบิดเหรอ่ะ
เออ
กูมองไม่เห็นเลย
ไอ้เหี้ยรถไหล
รถไล่พี่บ้าวรถไล่
รถไหล <laughs> กลับมาไม่ได้
เอ้ยมันอยู่ยังไงวะเนี่ย
<laughs> กลับก่อนกลับก่อน
อ๋อได้แล้ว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 
เออ หมุนมุมหมุนมุมก่อนหมุนมุมกันมา ไอ้เหี้ยติดโขดหินอีกไอ้สัตว์
เราต้องเข้าดีสองว่ะ แล้วเข้ายังไงดีอะ
ไอ้พวกยิงกูเนี่ย นะ เอาให้หมดเอาให้หมดพวกมึงเนี่ย มาบุก ตรงนี้หรอ บุกตรงนี้หรอบุกตรงนี้หรอ เนี่ยกวาดให้
เพราะไม่งั้นเราบวกบวกกันอย่างนี้เราจะแพ้เอา
เออ
เราน่าจะต้องแบบค่อยๆขยับดันดันเข้าไป
กูเคลียร์ตัวหลังก่อน บุกไปเลยคนนึงเอ้ยเพื่อนเราบุกแล้วเพื่อนเราถึงแล้ว
นี่ไงไปเลยทางนั้นไปเลย
ไปแล้วเพื่อนเราเริ่มกระจายตัวเข้าไปแล้วไอ้เหี้ยกูติดที่อะไรเนี่ย รถมึงเร่งเครื่องช้าจังวะ ไปเร็วตอนนี้ชุกชุมเข้าไปในD2 แล้ว
งั้นเราก็ไปงั้นเราก็ไปงั้นเราก็ไป
ยิงยัดแม่งเลยพวกมันอ่ะ
ขับลุยเข้ามาเลยปะ
อ๋อไปดิ ไปดิ
เนี่ยเดี๋ยวเพื่อนเราเข้าเลยขับลุยมาเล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 ย
ไปดิ แล้วรถกูติดอะไรวะติดโขดหิน
มา โอ้
เฮียมาก
ไม่รู้เนี่ยกูเข้ามาแล้วกูเข้ามาแล้วเพื่อน เราเข้ามายึดแล้ว
เฮ้ยเรายึดแล้ว
ใช่เรายึดอย่างสมบูรณ์เพื่อน มันทำอะไรเราไม่ได้เลยมันวิ่งกันเป็นป่าราบเลย
โอ้ยมี smoke screen ด้วยโอ้สวย ไปรถถังเฮียมา
เดี๋ยวนี้เรามีสโมกด้วย มันเพ่นกันเป็นป่าราบเลยเพื่อน
เฮ้ยแล้วรถกูเป็นเฮียอะไรเนี่ยเดี๋ยว เฮ้ย sector D เรียบร้อยแล้วไอสัตว์แต่รถติดไอเฮีย ฮัลโหลช่วยด้วย อ๋อ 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 ไอเฮีย เฮ้ย คุย เฮียต้องเสียรถ
รถมารถมามารถ
เฮ้ยโอ้โห รถถังฝั่งทนต่อเลยวะ
โอ้โหกูโดนรถถังยิงอัดหน้า เนี่ยกูมาแล้ว
โอ้ยแตกด้วยล่าสุด
ฮิวฮิว ทุบ ทุบรัวๆทุบรัวๆมึงอ่ะขวามือขวามือ
อ๋อโอ้
เพียบเลยเพียบเลย
หามุมหมด โอ้โห3 คิว อีก2 คิว ไอ้เหี้ยรถถังกูอยู่ท่าไม่ดีละ อีกคิวหนึ่ง ยับมาก ไปตึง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 เข้าไปบุกมันอยู่ไหนกันวะมันยิงกันตรงไหนมันยิงกันตรงนี้
นี่ไงขวา
ไอ้เหี้ยขวาเต็มเลย สวย มันยิงมันเล็งมันเล็งยัดไปก่อน
ทั้งยิงทั้งเล็ง เดี๋ยวมึงเตรียมบุกนะเตรียมบุกนะ
ไปดิไปดิ โอ้โห
ไปเลยมาเลยโอ้กูคิวเป็น10เลย
ไอ้เหี้ย
ไปเลยไปเลยไปเลยกูคิวอย่างเยอะ
เข้าดิ เข้าเข้าเข้าทุกคนเข้า
เข้าเลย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 กูคิวเป็น10เลย
ไอ้เหี้ยแมม
เนี่ยเข้าเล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 ย
เข้าไปไอ้เหี้ยแม่ระเบิดแล้ว
เข้าเลย
โอ้โหตานี้
เฮียโคตรโกงอ่ะนิวเคลียร์
เอ้ยกลัวบ้างนี้กลัวกูนิวเคลียร์กูต้องมา
มันต้อง20,000กว่าแต้มนะ 22,000แต้มนะ
ฮะ เดี๋ยว นิวเคลียร์ฝั่งมันเหรอเมื่อกี้
ฝั่งเราปะเมื่อกี้เหมือนฝั่งเรานะ
อ๋อเหรอ 20,000 แต้มเลยเหรอโอ้โหเยอะเหี้ยเดี๋ยว
ถ่ายกูทั้งเกมกูน่าใช้ทีเดียวอ่ะ เราเข้าไปให้มันโดนอีอ่ะเราได้อยู่นะ
One objective left. You're almost there.
นี่ไงกูเข้า E แล้วกูเข้ามา E แล้วเนี่ย
เร็ว ไอ้เหี้ย Desert Eagle โอ้ยเจ็บตัวสัตว์อ้อเหลือตัวเดียว <laughs> ทำไมพวกเราไม่เข้าอีวะ
ไม่แล้วเมื่อกี้ทำไมเราไม่ยึด E มันคือไอ้โรงไฟฟ้าตรงเนี้ยเห็นไหม
เออ ไอ้
ไม่เป็นไรเราทำได้ดีเกมนี้มันชนะแพ้เรื่องหนึ่งนะเราได้แต้มเยอะ
จริง ตึงจัดอะเอาจริงถ้าทีมเราชนะกูว่า
เจ๊เกมนี้แม่งอย่างสุดเลยว่ะ77 คิว
จริงวะ assist เท่าไหร่80ป่ะน่าจะเยอะอยู่นะของมึงอะ
ไม่รู้มันเยอะใช่ไหมไอ้ตรงอันที่สองนี่คือตายป่ะตาย 12ป่ะ
เออเนี่ยตายตายใช่ตายขึ้นตาย
เออ
มึงตาย 12
เนี่ยมึงตายหกโคตรเดือด
เออหนัก assist หนัก
นี่กูยึดต้องสอง
แต่มึงยึด
เนี่ยเราเป็นทีมที่หนึ่งนะทีมเราคือสุดยอดนะแต่ว่าแบบ
ใช่ ทีมเราคือที่หนึ่งของฝั่งเราไอ้เหี้ย โอ้โหตึงเหี้ย